อันนี้ก็ใกล้จะถึง Lofoten แล้วนะคะ ตามทางก็มีแต่เขา ตอนนี้คือมีแต่เขา เขาสวย นี่เราใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึง Lofoten แล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคือใกล้ถึง <sighs> มีแต่ภูเขา นี่คือทางนะคะ โอ้ย นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของนอร์เวย์ โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงสแกนดิกแล้วเดี๋ยว ไม่ใช่ ยังไม่ถึง มาถึง Det er storsenter. Ikke sant? Shopping center.
Det ser ut sånn.
อย่างนี้เราต้อง besøk นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเมือง Lofoten โอ้ Kjører bare bung, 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 bung hele tiden. ถึงแล้วค่ะ Scandic Vestfjord นี่เดียว โอ้ย ถึงสักที นี่เลย ตอนนี้เราเดินหาอาหาร โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ Lofoten นะคะ Visit Trollfjord. Det sa Visit Trollfjord, hörni. Hvor er Trollfjord hen? Der må gå kontakt med dem her. Jeg tror ikke noen. ดูสิเนี่ย ก็คือ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ ตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารกินนะคะ โอ้ยจะเป็นหายากเนาะสู รู้สึกว่าหายากมาก เนี่ยเขามีเรือพาไปที่ นี่โทรฟิวด้วย ก็อยากไปนะ ราพาพัส 895 ต่อคน กำลังจะเดินไปหาร้านอาหาร แบตก็จะหมดนะ ไหน ที่นี่คือสวอลสวอลวาร์
Svolvær.
สวอลวาร์ ที่นี่คือสวอลวาร์ นี่เราข้ามสะพานไป ตึกตึกทั้งนั้น นี่คือเมือง Vad heter denna plats?
Hamnøy.
Hanøy ก็คือเราขับมาประมาณได้ จากสวอลวาร์ สวอลวาร์ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็คือเราจะไปที่โอ โอ โอ
Å.
โอ เราจะไปที่โอ ก็คือ เนี่ย คิดว่ามันอยู่สุดของ Lofoten แล้วนะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือไปที่ โอนะคะ คนเดินก็เดินไปน้อง แล้วมันจะมีที่นี่มันน่าจะเป็นหมู่บ้านประมงเนาะ เพราะว่า มีตากแห้งปลาเยอะมาก ตากแห้งหัวปลาทอช เยอะมาก ก็ขับไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้ว่าสิ้นสุดตรงไหนนะคะ ว่าจะขับกันไปเรื่อยๆ จะดูซิว่ามันสิ้นสุดตรงไหน แล้วก็ค่อยขับกลับ เพราะว่าถ้าข้ามเรือมัน วันเนี้ย ไม่มีเรือข้าม เรือข้ามฟากไปบูเดอนะคะ มันก็จะมีพรุ่งนี้แต่เช้า แต่ทีนี้เราหาที่พักไม่ได้ ก็เลยต้องขับรถย้อนกลับคืน ทางเดิม เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่บูเดอต่อไป อันนี้เราขับแค่มาดูทางสิ้นสุดของที่เห็นนะคะ ก็คือเนี่ยปลาแห้ง หัวปลาแห้งที่เขาตากกัน ตากกันเยอะมาก น่าจะเป็นหมู่บ้านประมงไหมที่เนี่ย น่าจะใช่ค่ะ น่าจะเป็นหมู่บ้านประมง หมู่บ้านประมง คิดว่า เพราะว่ามันเขาทำที่ตากปลาแห้งเยอะมาก อันนั้นที่เห็นอยู่นะคือปลาแห้งที่เขา ที่นี่เป็นหมู่บ้านประมง Jeg tror det var sjøen, hva heter det? Sånn by, sjøen?
Mm?
Sjøen by, som fiskemann. Området her.
Her, ja. Nei, ja, fiske, ja.
เราต้องรอเรือค่ะ เราต้องรอ เพราะถนนสะพานมันข้ามได้แค่ครั้งเดียว นี่คือปลาหัวปลาทช เขาจะตากแห้งไว้อย่างนี้เป็นเดือนๆถึงจะเก็บ เราอยู่แถวปูเขาตากไว้เยอะมากเลย เยอะมากเลย ทางนู้นอีกเต็ม มาสุดโนสุดลูฟูตุนแล้วนะคะ สิ้นสุดลูฟูตุน ไม่มีทางไปอื่นละมาถึงณจุดนี้ก็หยุดแวะพักแล้วก็ขับรถกลับ นี่เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ตรงเนี้ย เป็นเมืองสวย คิดว่าตรงนี้แหละที่ว่ารูปภาพที่เขาถ่ายกัน หนาวอยู่นะ Norway ก็มีนะเนี่ยทรายละเอียด วู้ฮู้ หนาวมากเลย คลื่น มันน่ากลัว มีคนลงไปเล่นด้วยเหรอ เออ คลื่นมันไม่น่าเล่นเลย มันหนาวแล้วเนี่ย คลื่นแรงมาก ดูคนใช่ไหม มันไม่หนาวเหรอเนี่ย ลมแรงมากนะคะ วู้นั่น